ช่างเป็นยามเย็นที่คึกคักจริงๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าน้องเราเนี่ยนะคะมีเดนทิสเต้เขาสนใจมาจีบนะคะ แล้วก็เป็น brand ambassador ของเขาไปแล้วก็จริงนะคะ อันนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะมันมีข่าวลือออกมาตั้งแต่ปีที่แล้ว และสรุปเขาก็จะรดปากกากันเรียบร้อย วันนี้มี ad ปล่อยออกมาสวยๆงามๆนะคะ ยิ้มหวานๆแก้มยุยๆอย่างนี้ค่ะ แต่ล่าสุดที่แอดรู้สึกว่าแหมมันตื่นเต้นจังเลยนะคะ คือเราจะได้เจอน้องหรือเปล่านะคะ ในช่วงพฤษภาหรือว่าอาจจะเป็นมิถุนายนประมาณปีหน้าค่ะ เพราะว่าน้องจะต้องเดินทางมาเปิดตัวที่ไทยนะคะ อันนี้นะคะขอแบบว่า PS ไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าโควิด-19 มันโอเค มันจบมันหายไปหรือว่าแบบมันเบาบาง เราจะได้เจอสาวสวยคนนี้อย่างแน่นอนนะคะ เจอน้องตัวเป็นๆเลยเนาะ คือแบบว่ารู้สึกว่ามันฟินจริงๆอะนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นแค่ความฝันก่อนหรือเปล่า เพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะยังไงกันแน่ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าแบรนด์ไหนอยู่ในมือลูกสาวนะคะ ก็พากันโกอินเตอร์ไปหมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะส่งค่ะเดนทิสเต้เนี่ยไปขายที่เกาหลีด้วยนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจอันนี้เขาขายอยู่แล้วหรือเปล่าเนาะ แต่จริงๆก็เคยใช้นะ แบรนด์ยาสีฟันของเกาหลีอยู่ ซึ่งมันดีนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวแอดคงต้องเปลี่ยนแล้วล่ะค่ะ มาหนุนนะคะ มาอุดหนุนเดนทิสเต้แทนนะคะ เพราะอันนี้ก็เคยใช้อยู่เขาก็ดีนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าได้เวลาทั้งเปลี่ยนทั้งแปรงทั้งยาสีฟันเลยเลยจ้างานนี้เปลี่ยนให้หมดเลยนะคะ ก็ให้มีน้องลิสมาอยู่ใกล้ๆเนี่ย จริงๆเขาแปะรูปเข้าไปที่หลอดเลยนี่จะดีมากนะคะ เชื่อว่าทุกบ้านทุกครัวเรือนเนี่ยต้องมีเลยทีเดียว <laughs> มีน้องตั้งเอาไว้หน้าอ่างหน้าบางคนบอกอ๋อไม่ค่ะแอดขึ้นหิ้งอ่ะก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเขาก็มีการนะ ส่งยาสีฟันไปให้น้องนะหลายร้อยหลอดเลยนะคะ เพื่อที่จะบอกว่าเอาไปให้เพื่อนๆใช้เลยจ้า ทีมงานใช้กันให้หมดเลยนะคะ ทุกคนยิ้มให้กันเนี่ยฟันขาวแหงเลยล่ะค่ะ โอ้ดีจริงๆนะคะ จะได้รู้บ้างว่าไทยแลนด์ดินแดน smile มันเป็นยังไงนะคะ ก็ให้ดูจากยิ้มนะคะของคนหล่อนี่แหละค่ะ น่ารักจริงๆนะคะ คือจริงๆ Dentiste เนี่ยเขาก็เป็นแบรนด์ไทยที่โกอินเตอร์อยู่แล้วนะ แต่เขาก็บอกว่าแหมอยากให้มันแบบ mass ขึ้นอีกนะคะ แบรนด์ไทยจะเป็นที่รู้จักได้มันก็ต้องเป็นสาวไทยที่โกอินเตอร์คนนี้แหละค่ะ มาช่วยขายนะคะ รับรองเราจะได้เห็นยาสีฟันโซเอาเป็นครั้งแรกในโลกก็ต้องยาสีฟันที่ Lisa นะ มาเป็น PR ให้มาเป็นแบรนด์ให้แบบนี้นะ เป็นเขาเรียกว่า brand ambassador ให้แบบนี้ด้วยนะคะ โอ้โห ที่สุดของแจ้จริงๆนะงานนี้นะคะต้องรอติดตามกันค่ะ ใครได้เห็นก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เจอน้องในหลายๆบุคลิกหลายๆภาพลักษณ์แต่ว่ามันดีต่อใจมากๆเลยนะคะเอาวันนี้มาบอกต่อกันประมาณนี้ก่อนนะว่า เราจะมีลุ้นได้เจอน้องไหมไม่อยากเจอแบบออนไลน์แล้วอยากเจอเต้าแบบตัวเป็นๆมองสบตายิ้มให้ละลายตาอยู่ตรงนั้นไปเลยนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเชื่อว่าแม่ๆยอมพลีชีพอย่างแน่นอนนะคะ หลายคนบอกเตรียมตังค์แล้วจ้าเตรียมเปย์เขาให้ซื้อร่วมสนุกเผื่อแบบไปร่วมงานกับน้องใช่ไหม รอเตรียมตังค์เอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะมีลุ้นได้รับลูกสาวกลับบ้านละค่ะงานนี้เราก็ตั้งความหวังกันไว้ก่อนวันนี้ไปก่อนค่ะ